ภูมิใจเด้อาสิดินพูด
สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกับผมคนหลังคันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับที่ไปเก็บเห็ดมาแล้วว่า สิต้มจั่งใด ให้มัน บ่ขมกับเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดขมต้มให้มันจืดครับ ก็สิ แนะนำวิธีการต้มบ่ให้มันขมครับ เราเก็บมาแล้วครับเราก็ตัดตีนมาเลยครับ บ่ต้องล้างน้ำครับ ตัดมาจั่งซี้นะ ก็เอา ขี้เถ้าครับขี้เถ้าที่เรา ไอ้ขี้เถ้าในเตาเรานี่แหละครับใส่ครับ ต้มแล้วก็ไปล้างน้ำออกจัก3-4น้ำครับเสียนบ่ขมครับ นี่ครับขี้เถ้าที่เรา จากถ่านไฟนี่แหละครับเอาใส่เข้าไปครับ ใส่ ก็น้ำใส่ครับบัดนี้ไปล้างออกจั่งใดเราก็ล้างออกอยู่แล้วครับจัก3-4น้ำครับ สิเฮ็ดให้มันบ่ขมครับ นี่ครับสิออกมาแบบนี้ ใส่น้ำขึ้นต้มเลยครับ ให้มันเดือดประมาณจัก30นาทีครับ เดือดแล้วครับนี่ประมาณนี้นะครับเพราะมันมีขี้เถ้านำ สิใส่ได้แล้วครับครบ30นาทีแล้ว ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ การต้มเห็ดขม หรือว่าเห็ดยูคาให้มันจืดครับ เวลาสิไปเฮ็ดกินก็ ไปต้มอีกเทื่อนึงครับ เนี่ยซิมเบิ่ง บ่ขมเลยครับ จืด
กำลังดี กำลังดีกำลังอร่อย
ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ ตอนนี้ นี่ครับล้างมา 3-4น้ำแล้วครับ